มาแจ้งโปรตรุษจีนของ KETHY นะคะเฮงปังดังรวยรับปีขาลปีเสือ นี่เลยเมื่อซื้อชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ที่มี 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนแบบนี้ เซรั่มลดฝ้า หน้ากระชับระดับยืนจาก KETHY บีบีกันแดด KETHY และสบู่ในมูลค่า 1,260 บาท ส่งฟรีทั่วไทย หรือสินค้าอื่นๆนะคะ ในมูลค่าใกล้เคียงกันแบบนี้ รับฟรีสายมูสายเสกต้องมาค่ะ เรานำเข้ามาจากประเทศจีนเลยนะคะ ปีเสือแล้วนี่เลยต้องเสือมาแล้วนะคะ เพื่อความเฮงความปัง ดังตลอดปี สุขภาพแข็งแรงแกร่งแกร่งแกร่งเหมือนปีขาลนะคะ ในนี้มีอะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ นี่เลยนะคะ กล่องนี้มีพวงกุญแจหนังเลย อันนี้พวงกุญแจหนังนะคะ ปีเสือพร้อมคำอวยพร ข้างล่างฟลอยสีทอง เฮงปังดังรวยแน่นอน ใครได้ไปครอบครองนะคะ มีความสุขกายสุขใจสุขตลอดปี รวมถึงรับทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาค้าขายรุ่งเรือง การงานรุ่งเรืองมั่งคั่งก้าวหน้า นี่เลยค่ะ สุขภาพแข็งแรง รับฟรีเลยนะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าจาก KETHY มีจำนวนจำกัดนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้มีจำนวนจำกัด สินค้านี้เรานำเข้าเข้ามา มีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยรีบเลยนะคะ เป็นของขวัญสำหรับตรุษจีนนี้ค่ะ จากใจ KETHY เลยนะคะ เลือกสรรมาสำหรับทุกคนเลย นี่เลยเฮงๆ ปังๆ ดังๆรวยๆลืมหันข้างหลังนี่ค่ะ แบบนี้นะคะพวงกุญแจเป็นหนัง นี่เลยหน้าตาน่ารักมาก ปีขานนี้ต้องเฮงปังดังรวยกันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ